โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Konosuba Fantastic Day นะครับผม ก็วันนี้เนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาลุยคอนเทนต์บอสฉลามนะครับ คือจริงๆอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไออีเวนต์บอสฉลามเนี่ย มันมาตั้งนานแล้วแล้วเนี่ยครับอีเวนต์มันเหลืออีกแค่ 3 วันนะครับผมก็ โอเค คือจริงๆ ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยคือผมก็พยายามลองผิดลองถูกนะครับ หาทีมที่ สามารถจัดการเจ้าบอสฉลามนะครับ ระดับexpert เนี่ยนะครับจบใน 3 รอบอยู่ตลอดเวลาที่ ผ่านมาเนี่ยคือเวลาผมตีบอสฉลามอ่ะมันจบ 4 รอบตลอดเลย ก็ ลองผิดลองถูกมาหลายวันนะครับ กว่าจะได้ทีมที่สามารถจบได้ใน 3 รอบนะครับผม ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าที่เสียเวลาช้าเกินไปนะครับผม ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะลงคลิปนะครับเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ว่าถ้าสมมติเฮ้ยในระยะเวลาอีก 3 วันที่เหลือเนี่ยเราอยากจัดทีมที่จะตบบอสฉลามจบใน 3 รอบได้เนี่ยนะครับจะใช้ทีมไหนดีนะครับผมก็โอเค เดี๋ยว เรามาดูทีมกันแล้วกันนะครับ สำหรับทีมที่ผมจัดนะครับในการตบเจ้าบอสฉลามจบใน 3 ทีมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยคนแรกเลยนะครับวิสซัมเมอร์นะครับ ก็เป็นน้อง ที่มาจากตู้ล่าสุดนะครับ ผมก็เป็น skill โจมตีสายฟ้านะครับ ผมก็ บอกเลยว่าโจมตีแรงมากนะครับ คนต่อมาก็น้องอควาซัมเมอร์นะครับ แล้วก็ไอริสนะครับ ที่ผมหยิบไอริสมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าไอริสเนี่ยมันมี skill ที่ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ ก็เอามา buff เพิ่มให้กับอควานะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครที่สามารถ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับเพื่อนในทีมได้นะครับ ผมก็เอามาทดแทนได้จะได้ให้วิตตีแรงๆนะครับผม คนต่อมานะครับสำหรับตัวสำรอง 2 ตัวนะครับ ของผมจะเป็นคริสแล้วก็เอริกานะครับ ในส่วนของ ตัวโจมตี 2 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสหรือเอริกาของผมเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ตัวที่ เป็น damage dealer ทดแทนได้หมดเลยนะครับผมถ้าใครมีดัต4ดาวหรือมิตสึรุกิ4ดาวเนี่ยบอกเลยว่าง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าสองคนเนี้ยมัน มี skill ที่โจมตีเป็นสายฟ้านะครับ ซึ่งไอ้เจ้าบอสฉลามเนี่ยมันแพ้ทางสายฟ้านะครับ เครื่องประดับหลักๆนะครับ ก็แนะนำว่าควรเป็นเครื่องประดับที่ต้านทาน damage ธาตุน้ำนะครับ เพราะว่าบอสฉลามเนี่ย มันโจมตีธาตุน้ำนะครับ แล้วก็โจมตีแรงมาก ก็ได้ไอ้เครื่องประดับเนี้ยก็สามารถป้องกัน damage น้ำได้พอสมควรเลยนะครับ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมเนี่ยก็ใช้เครื่องประดับตั้งแต่ระดับล่างสุดนะครับ แล้วก็ ระดับขอบทอง ซึ่งตอนนี้ผมมีไอ้ เครื่องประดับกันน้ำขอบทองแค่ชิ้นเดียวนะครับ ผมก็ สามารถใส่ได้หมดนะครับ ก็ขอแค่มันลดทอน damage ธาตุน้ำได้ก็พอนะครับ ถ้ามี 5 ชิ้นก็ใส่ทั้ง 5 ชิ้นไปเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยอ่ะมันมีเครื่องประดับแค่นี้นะครับ ก็ใส่ไปก่อนนะครับ อย่างน้อยก็เพิ่มพลังป้องกันกายภาพ เพิ่มพลังป้องกันเวทได้นะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ตัวละครของเรานะ ก็เข้าสู่สนามแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นว่าผมปล่อย auto ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ จะไม่ได้อธิบายนะครับว่า step ในการกด skill แต่ละ skill เป็นยังไงนะครับผม ก็คือผมปล่อยให้ตัวละครเนี่ยตีกันเองเลยนะครับ เวลาที่ตีบอสเนี่ยเราก็เฝ้าดูหน้าจอด้วยนะ เพราะว่า คนที่เป็น damage แบกจริงๆเนี่ยก็คือน้องวิสซัมเมอร์นะครับคือถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยวิสซัมเมอร์ตีปกติก็แรงมากแล้วนะครับ ตีที 2-3 พันนะครับ ก็พยายามดูถ้าวิทเราตายก่อนเพื่อนนะครับ ก็กดออกนะครับ แล้วก็เล่นใหม่นะฮะเสีย1ตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จริงๆในระหว่างที่อัดเนี่ยก็มีรอบที่วิทผมเนี่ย ตายก่อนเพื่อนนะครับ ผมก็ต้องกดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย เล่นใหม่นะครับ คือบางทีมันเลี่ยงไม่ได้ไงว่าตัวละครเราตายอยู่แล้วนะครับ พอบอสเนี่ย แค่ใช้คลื่นยักษ์อะ damage ที่ได้รับเนี่ยก็โดนเกินครึ่งหลอดแล้วนะ คือตะเกียคือผมมีประดับกันน้ำแล้วนะ คือยังโดนแล้วโคตรเจ็บเลยนะครับ เนี่ยครับรอบแรกเราทำได้ 93,500 นะครับผม ก็ถ้าเราทำได้ประมาณ 93,000 94,000 เนี่ยก็ถือว่าโอเคละมีสิทธิ์จบใน3รอบได้นะครับผม ก็เรามาลุยรอบ2กันต่อนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า ถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยไม่มีวิสซัมเมอร์ไม่มีอควาซัมเมอร์เนี่ยก็สามารถใช้ตัวดัสหรือมิซึรุกิที่เป็นสีดาวนะครับ ทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความสามารถในการโจมตีเป็นธาตุสายฟ้าได้นะครับ ก็ ที่ดูเพื่อนๆแชร์ในกลุ่มนะครับ ก็มีทีมที่ใช้ มิซึรุกิแล้วก็ดัสนะครับ ก็สามารถจบได้ใน3รอบเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับวิทผมยืนมาถึง 26 วินี่ถือว่าแบบคุ้มมากแล้วนะครับ ความสามารถของวิทเผื่อใครไม่รู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทซัมเมอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นวิท4ดาวที่เป็น จอมเวทน้ำแข็งนะครับ ก็สามารถที่จะโจมตีปกติแล้วฮิวตัวเองได้นะครับ ก็ฮิวแรงพอสมควรเลยนะครับ ทีละ 400-500 นะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตัววิทเนี่ยมัน ไม่ชอบการฮิวนะครับ เวลาฮิวเนี่ย คือคนอื่นเขาฟื้นเลือดแต่สำหรับวิทเนี่ยมันเป็นการลดเลือดตัวเองนะครับ แต่เอาจริงๆก็ถือว่าลดไม่แรงนะ เนี่ยครับรอบที่2ทำได้ 102,400 นะครับ ก็บอกเลยว่าตะกี้เนี่ยมันมีรอบที่วิทโจมตีแล้วติดคีด้วยนะครับ ก็เลยทำ damage ได้ถึง 100,000 นะครับผม อันนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เลือดบอสเหลือแค่ 80,000 นะ ก็จัดการได้ไม่ยากแล้วครับ เพราะว่า2รอบที่ผ่านมาเราทำ damage ได้ตั้ง 90,000 ถึง 100,000 นะครับ เพราะฉะนั้นก็อีกแค่ 80,000 เนี่ยง่ายๆแล้วนะครับ คือใน3คนแรกอะครับ วิสซัมเมอร์ อควาซัมเมอร์ ไอริสเนี่ย ใครก็ได้ตายก่อนนะครับ แต่ต้องไม่ใช่วิสซัมเมอร์นะครับ เนี่ยครับ เลือดบอสน่าจะเหลืออีกประมาณ 2-3 หมื่นเองนะ โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับของรางวัลที่ได้เนี่ย ก็จะเป็นเหรียญทองประมาณ 25 เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญเงินประมาณ 63 เหรียญ ซึ่งผมลองคำนวณแล้วนะว่า ถ้าโจมตี3เนี่ยคือคุ้มมาก จบใน 4 ไม้คือประมาณเท่าทุนนะครับ แต่ถ้าจบ 5 ไม้เนี่ยก็เริ่มไม่คุ้มแล้วนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับแนวทางการจัดทีมตบบอสฉลามจบใน 3 ทีมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับ เกี่ยวกับเกม Konosuba Fantastic Day นะครับ หรือว่าเกมอื่นๆก็ตามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ